ภาษาอีสานมื้อละคำมื้อนี้ขอเสนอคำว่า ป๊ด ป๊ด เขียนปอปลาไม้ตรีดอเด็กรวมกันแล้วอ่านว่าป๊ดครับ ป๊ดเป็นคำวิเศษครับ หมายถึงเสียงที่ดัง เกิดขึ้นจากการขาดของเชือกว่าซั่นครับ หรือว่าสิ่งของต่างๆที่มันขาดออกจากกัน มีเสียงดังเกิดขึ้นดังป๊ดว่าซั่นครับ อย่างเช่นเชือกขนาดใหญ่ถูกตัดแล้วก็ดึงขาด เสียงดังป๊ด ป๊ด เป็นภาษาอังกฤษนี่ใช้คำว่า crack ว่าซั่นครับ C R A C K อ่านว่า crack ว่าซั่นครับ ป๊ด ความหมายหนึ่ง จะใช้ครับต่อหรือก่อนคำว่าจดครับ จดก็เขียนจอจานไม้ตรีดอเด็ก ปอปลาไม้ตรีดอเด็กรวมกันแล้วอ่านว่าจดป๊ดว่าซั่นครับ จ๊ดป๊ด เป็นคำกริยาครับ หมายถึงห้วนสั้น คนที่เว้าแบบสั้นๆห้วนๆแบบบ่มีเยื่อบ่มีใยเว้าแบบบักนาวบ่มีน้ำเอิ้นว่าเว้าจ๊ดป๊ดว่าซั่นครับ ประกอบกับหน้าตาที่บึ้งตึง เป็นตาเคียดเป็นตาซังกันหน้าบึ้งตึงอยู่หน้าเคร่งจ๊ดป๊ดว่าซั่นครับ จ๊ดป๊ด เว้าสั้นๆห้วนๆแบบบ่มีบักนาว บักนาวบ่มีน้ำนี่ล่ะเว้าเป็นตาซังนะครับหน้าเคร่งจ๊ดป๊ดว่าซั่นครับ ภาษาอีสานฝากตอนพี่น้องเฮาเอามาจากสารานุกรมภาษาอีสานไทยอังกฤษโดยดอกเตอร์ปรีชา พิณทองครับ